มาแล้ว
ออก พี่เหน่ง
ต้นที่3
เต็มใช่ไหม
ได้แล้วแต่เราค่อยย้ายได้เล็งก่อนว่าโอเคไหม ว่าตอนปลูกเสร็จแล้วมันโอเคไหมถ้าโอเคก็โอเคครับต้นอันนี้เฟื่องฟ้าก็เอาไว้ตรงนี้แหละ เอามาแทนต้นนี่ครับยางอินเดียนี่แหละ
อ๋อ
ต้นนี้มัน บ่ค่อยเข้าปานใด
เออ มันต้องลงดิน
ครับ
ต้องการร่มตรงไหนเอาไปปลูกตรงนั้นเลย
ครับ
ปีเดียวรับรองอลังการ
อ๋อถ้าลงดินใช่ไหม
ครับ
งั้นก็เดี๋ยวเอาไว้
ตัวเลย
มุมนั้นก็ได้ครับผม
หัวลากออก
เขาไม่ได้บอกถึงกระถาง
อืม
ยังมีเลยหาตามแม่ จะงอก
โอ้
โอ้รากมันขึ้นเลยดูดิ ช่าง เพื่อนบอกว่าให้เอาลงดินเลยนะครับผม FC
ต้องการร่มตรงไหนปลูกนะครับไกลๆบ้านหน่อย
ต้องการลม
อืม
อะไรตัวเล็ก นะ
ตัวไม่เล็ก คุณหรือยัง
<laughs> ส่วนต้นแคนาก็ปลูกต้นเราก็จะปลูกต่อตรงถัดไปเลย
ปลูกผัดต่อไป
นะครับเดี๋ยว ก็จะปลูกไปเรื่อยๆ พอดีว่าที่ร้านเหลือแค่นี้ ก็เลยเอามา1ต้นนะครับ
พี่เหน่ง
ตรงนี้ตรงข้าง
เอาไว้ ข้างหน้าเลยก็ได้
ตรงนี้เนาะ
ค่ะ
ข้างหน้าก็ได้ครับ หน้านี้ก็ได้ครับ
น่าดูกว่าไว้ตรงข้าง
ครับ วางไว้ข้างหน้าเลย
ถอยรถดีกว่ามั่งลูกพี่ ถอยรถดีกว่า หนักนี่ เอารถเขาวะ
กีตาร์ ชอบออน ชอบอ่อน ถอยรถ
ดูดูดู
เดินต่อแถว
ก็จะลึงไว้เฮีย
หนึ่ง คุ้นคุ้นเร็วจัง
มันจะเที่ยวก่อน เป็นก่อน เป็นเที่ยวชอบเล่นชอบเล่นสวน
ใช่ มันเย็น
มาแล้วขนมโบเบ้ขนมโบเบ้โบเบ้แล้ว พอดีก้อนบ่ มีอีกมีอีกมีอีกหลายไก่พวด ช่วยจะเข้านี่ พอดีก็ยกแล้วมันกดลง
มัน ไม่ต้องการไม่ได้โอ้ยอ้วนตุ้ยครับ
ครับผม เอาไปเส้น ยังก็ได้เนาะ
ปุ๋ยสีฟ้านะใส่ไม้ดอก
สีฟ้าใส่ไม้ดอก
ครับสีน้ำตาลใส่ไม้ใบ
โอ้
ไม้ใบคือแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ครับ
อืม
ไม้ดอกคืออันที่มีดอก
อาทิตย์ละครั้งเหรอคะ
ครับ
อาทิตย์ละครั้งก็ได้แต่จะให้ดีเลยผสมน้ำ
อ๋อรถใช่ไหมครับ
รด
รถเช้าหรือว่าเย็น เย็น
จริงๆตอนไหนก็ได้เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ทางใบ
อืม
ใส่น้ำแล้วใส่ปุ๋ยแล้วรดน้ำเยอะๆหน่อย อุ้มแลนเลยนี่นะ
ฮะ
อุ้มแลนเลย
ว่าย
เห็นไหม
โอ้ยนะครับ
ไหวครับผมไหวไหว
ไหวอยู่เนาะ
ยกขึ้นไปยกขึ้น
พี่เหน่งไปช่วย จะได้เบาแรง
โอเค ประมาณนี้นะครับ อืม
ทำเนาะ
เหยียบขวาออกหน่อย
หมุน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 
จะไปทางขวา ไปทางที่ โอเคครับผมครับ
โอเค
แต่อันนี้ ไม่ต้องรดน้ำบ่อยเดี๋ยวใบมันจะออกเยอะ
อ๋อ
อ๋อ
รถวันเว้นวันเหรอคะ
วันเว้นวันก็ได้จะสังเกตที่ใบมัน
ครับ
ถ้ามันเหี่ยว
ถ้าใบเหี่ยวคือให้รดน้ำ
ใช่
ถ้าไม่เหี่ยวอย่ารด
ใช่เดี๋ยวใบมันจะเยอะจะไม่สวย
วัน วันนี้ลดไหม
รดแล้วครับวันนี้รด
รดมาแล้ว
พรุ่งนี้ก็รด
รอดูถ้าใบเหี่ยว ก็ค่อยรด
อะไรนะ
ถ้าใบเหี่ยว
<laughs>
<laughs> เจ็บคอเจ็บคอ
เพราะว่า ถ้ารดน้ำเยอะ เดี๋ยวมันจะเขียวไป ใบจะออกเยอะ
ครับ
ใบบอส
โอเค
ครับผม
หมุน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 
เข้าไปนิดนึง ดันเข้า
เดินผ่านไม่ได้ได้ป่ะ
ดันเข้าไปอีกแล้ว ดันเข้าไป โอเค
คิดไปบ่
ทิศไปป่ะ
คิด ตรงนี้เลย
เงาถึงมันก็ได้
เอานี่ออกแบบนี้ออก ให้มันเบี่ยงมาทางนี้หน่อยนึง จะได้เดินผ่านสบายๆ
ครับแมนแมนแมน ครับ
เนี่ยเบี่ยงมาทางนี้ ออกอีก
โยกมันเลยล่ะ
ออกเลย ทางเคยเดินก็เดินเหมือนเดิม
ไม่ค่อยมีใครเดินหรอก
คือยัง
<laughs> ได้ยินนะครับ
นี่
เดี๋ยว
โอเคแล้ว
นิดเดียว
แต่มันบ่
สวยงาม
สวยงามตามท้องเรื่อง
เรื่องอะไรบัด
โอเค ได้
แต่หน้าฝนเขาไม่ค่อยมีดอกให้ชมนะ
ครับ
มันจะถึงประมาณแค่เดือนมิถุนา
อืม
หน้าฝนก็จะเขียวๆหน่อย
จะได้
จนหน้าฝนเราก็เอาพลาสติกมาคลุมให้มันโดนน้ำ
<laughs>
ลองดูครับลองดู
พอจะชมแล้วก็ถอดพลาสติกออกแล้ว
เหมือนมะนาว
เหมือนมะนาว
แต่ที่สวนเขามีสูตร มีดอกทั้งปี
อืม
ไม่รู้เขาทำยังไง
พอรู้วิธีเนาะ
แต่เขาทำงานด้านเดียวเขาน่าจะทำได้
ครับ
ปลูกตรงไหน
ต่อกันเลยครับผม ดึงออกมา2 เมตร ท่านปลูกตรงนี้มันสิถึงบ่ถึงหรอกเนาะ ไกลโพด
โอ้ย หลายปีครับ
เนาะ
ครับ
บ่สิฮอดพุ่นน่ะสิย้ายเสาไฟแล้วมั้ง
หลายปี
เล็งพอดี แนว
ถ้าไม่แบบนี้นะเขาถ้าอยู่กับเขา เฮ็ดได้เบิดแหละออกข้างให้มันสูงให้มันต่ำ
ครับ
เอาน้ำไหม
ปุ๋ย
น้ำเอา
ปุ๋ยยังดีตัวนี้
เดี๋ยวน้ำมาให้ครับ
ใส่เลยที่นะ ที่อยากพักไม่ได้พัก ไอ้ขนาดนี้โอ้